ขอชิดหน่อยครับ สักหน่อยสักหน่อยระยะ ครับ
แม่ค้าเลยผักเลยขาดเยอะนะ ที่จะแบ่งได้ ไม่งั้น มารอ
ไม่แน่ใจว่า ไปเดือน
ใช่
ไปนานแน่ แต่เทศเนื้อ
มาพร้อมกันเพราะไม่งั้นมันจะเป็นปัญหา แล้วคนเดี๋ยวคนตรวจก็โหลดด้วยไม่ใช่หรอก
ใช่
เจ้าหน้าที่เรา ถ้าเราจัดระบบดีๆว่ากลุ่มนี้กลุ่มนี้นี้ซึ่ง พื้นที่เสี่ยงเขาจะประกาศเป็นพื้นที่เสี่ยงว่าตรง
ครับ
ตรงไหนตรงไหน
เสี่ยงบ้าง เดี๋ยวผมให้สัมภาษณ์คืองี้
ครับ
ยังไงครับ
มีความชัดเจนทั้งเรื่องตัวเลขเรื่องของ พื้นที่เสี่ยง
ครับ
แต่เดี๋ยวให้ไปคุยกันให้ชัดก่อน
ได้
เดี๋ยวบ่ายโมงครึ่งผมไป
โอเค
ครับแล้วตอนนี้อยู่ตรงนี้จะบอกอะไรหน่อยไหมครับ เพราะว่ามีแฟน
จริงๆ
รออยู่
การจัดการข้อมูลของศบคเนี่ยนะครับเขาต้องทำเป็นระบบ เราจะเห็นปัญหานะว่าพอเราดูติดตามข้อมูลทางโซเชียลก็ตาม หรือสื่อเสนอก็ดีเนี่ย มันอาจจะเป็นข้อเท็จจริง แต่ว่ามา พอคนดูก็รู้สึกว่าอันนี้ใช่ไหมอันนั้นไม่ใช่ อันนี้ใช่หรือเปล่า อันนี้เป็น fake news หรือไม่
ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางศบคก็เลยบอกเอาอย่างนี้แล้วกัน1วันเนี่ยแถลงครั้งเดียว เพื่อเป็นการรวบรวม มันไม่ได้ช้า แต่เป็นการรวบรวมเพื่อความถูกต้อง
ครับ
นะครับความถูกต้องหมายความว่า
ครับ
การพบเคสเนี่ย เจ้าหน้าที่ไม่ได้หยุดรอรายงานนะครับ
ครับ
เคสเขาไปสอบสวนโรคทันทีแต่การรายงานให้กับประชาชนเนี่ยเป็นการที่ศบคเนี่ยเขาจะไปจัดระบบ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็แถลงครั้งเดียว
ครับผมครับ
ตอนนี้ปรับมาว่า 11 โมงศบคแถลง
ครับผม
บ่ายโมงครึ่งอธิบดีกรมควบคุมโรคแถลง
ครับ
เก็บตกว่าอันไหนมันตกหล่นหรือไม่
ครับ
แต่ขณะนี้เคสในประเทศมันเยอะ
มากครับ
จึงอาจจะมีการ delay บ้างนิดหน่อยสำหรับเคสที่ตกหล่น
ตกหล่น ครับครับผม
เพราะฉะนั้นก็เรื่องของไทม์ไลน์เนี่ยเรากำลังพูดกันว่า มันมีหมิ่นเหม่เรื่องของข้อมูลที่เป็นความลับของผู้ที่ติดเชื้อ
ครับผม
แต่พื้นที่เสี่ยงเนี่ยผมสั่งสตจไปแล้ว พื้นที่เสี่ยงเนี่ยเดี๋ยวจะคุยกันว่าจะต้องประกาศพื้นที่เสี่ยงเพื่อจะได้เป็นข้อมูลให้กับประชาชน แต่ผมจะบอกว่าอย่าตระหนก เพราะว่า
ครับผม
ในพื้นที่เสี่ยงสมมุติเนี่ยเรามาพื้นที่วัดลุ่มที่เราคิดว่าผู้ติดเชื้อมาเนี่ย
ครับผม
มันก็ไม่ได้อันตราย ไม่งั้นผมไม่กล้ามา
ครับผมครับ
ถ้าผู้ที่มาสัมผัสเนี่ยใส่แมสนะครับ
ครับผม
แล้วก็คนที่ติดเชื้อเนี่ยเขาไม่ได้มาถ่มน้ำลายทิ้งไว้
ครับผม
หรือผู้ติดเชื้อก็ใส่หน้ากากอยู่ด้วย
ครับ
นะครับ มันก็อันตรายน้อยลง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ติดตามข้อมูลนะแล้วก็พยายามป้องกันตัวเอง
ครับผม ครับ
ตอนนี้ขอให้คนระยองทุกคนได้
ครับผม
ช่วยตัวเองในการใส่หน้ากากเว้นระยะ3เมตร
ครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่ครับ ผมเสียบไว้ครับ ท่านครับ
เดี๋ยวใจเย็น
คือวันนี้เราเนี่ย
เดี๋ยวลงคิวไว้ลงคิวไว้ถ้าเรา
อยากจะเปิดเผยหรืออยากจะถามท่านตรงๆครับแต่ว่าเราเนี่ยบางทีแล้วเรานะครับ
ไม่ได้เสียงว่าเราทำ โอเค อ๋อโอเค เดี๋ยวแจ้งเขาไว้นะแจ้งว่าเรา
อยากให้ข้อมูลที่มันชัดเจนมาจาก
มาแล้วเรามาซื้อของ
ท่านรัฐมนตรีเองนะครับ
เหนื่อยหน่อยเดี๋ยวมีโค้กกินเปล่า นายกโห ซื้อโค้กให้เจ้าหน้าที่กินด้วยนะ
ตอนนี้รอกันนะครับติดตามครับเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีสาธิตจะไปประชุมกับทางผู้ว่าจังหวัดระยองครับเดี๋ยวผมไปติดตาม
โอเค